โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม โอ้โหหลังจากที่สงกรานต์ผ่านไปนะผมก็โอ้โหไม่ได้เล่นกันเลยนะครับผมเกมนี้ <laughs> ก็กลับมาเล่นกันแล้วนะครับผมก็หยุดไปจอยกับสงกรานต์มานะผมก็อยากถามทุกคนว่าสงกรานต์ปีนี้เป็นยังไงบ้างนะผมในมุมมองของทุกคนนะ โอเคเราก็ถึงเวลากลับมาเล่นนะผมโดยที่ผมตอนนี้ผมก็เอา ไฟฉายอ่า แอดออน แดงกับ แอดออน เขียวมานะครับผมซึ่ง แอดออน สองอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยส่องฆาตกรแล้วเขาจะตาบอดนานนั่นเองนะผมก็เป็น basic มาเล่นก่อนนะครับผมก็หลังจากที่ <laughs> ไม่ได้เล่นมานานนะขอแบบชิวๆกันบ้างดีกว่านะครับผมทุกคนเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องไปโอเค ถ้าจังหวัดไหนเนี่ยเล่นสงกรานต์แล้วแบบไหลไปยาวๆเนี่ยผมว่าน่าสนุกนะทุกคน <laughs> โอเคตอนนี้เราก็กลับมาเล่นกับเกม Dead by เกมดีเกมเดิมของเรา ก็เอิญผมต้องไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้เจอ The Clown นะผม The Clown หรือว่าปูระเบิดขวดโอ้โหแล้วเขาโยนอะไรของเขาวะ โอ้โหอย่างกับฝน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแล้วเขา <laughs> เหมือนจะเฝ้านะทุกคนดูจากทรง ใช่ปะ ขอไป ดูก่อนเอ้เฝ้าจริงด้วยทุกคนเขาเฝ้าอยู่แล้ว ขอไฟฉายผมส่องสักทีหน่อยได้ปะ เฮ้ยเหมือนเขาจะไล่ใครสักคนอยู่บ้านตรงนั้นทุกคน โอเคงั้นผมก็รีบดึงเลยเขาไล่ใครก็ไม่รู้โอเคเหมือนจะไล่เฟิงหมินปะ ผมดึงเลยใครก็สนกัน ผมเอาเปิดยกไม้มาด้วยนะเผื่อจะแบบได้ใช้จังหวะบางจังหวะหน่อยโหแล้วล้ม ล้มหลังบ้านช่วยไงวะเนี่ย เขาน่าจะแขวนตรงหลังบ้านนะทุกคน เดี๋ยวก็ปั่นชิวๆไป แล้วไม่มีใครปั่นไฟเลยเหรอ <laughs> ปั่นไฟตะคนหน่อยเพื่อนขอร้อง โอ้โห ผมต้องไปช่วยวะ นี่ไงโดนไล่แล้วคนเจ็บด้วยโอ้โหอยู่ตรงนั้นสองคนเลย อยู่ตรงนั้นสองคนเลยงั้นผมก็ต้องไปช่วยละ จังหวะนี้ โอเคเราต้องรีบดึงเอาแต้มนะทุกคน ช่วงนี้ก็มีข่าวการอัปเดตเกมต่างๆนานานะทุกคนแต่ว่า ก็ไม่มีใครตอบได้นะผมว่าจะมาตอนไหนนะก็รอกันอีกต่อไปนะผม ว่าตัวไหนจะเข้าหรือว่าด่านไหนจะเข้าที่แท้จริงนะ เฮ้ยจะกลับมาซ้ำปะเนี่ยโอ้โห กลับมาซ้ำเลย โอ้โหหลังจากที่ <laughs> โอ้ดักดักดักหลังจากที่ไม่ได้เล่นมาวันสองวันบอกเลยว่า โอ้โหอาการหนักเอาเรื่องนะผมเนี่ยเพื่อนติดอะไรวะละ คือแบบทั้งมือหลุดทั้งอะไรแบบเพียบเลยอะ โอ้โหแล้วเขาเอาใครเอาผมเหรอโอ้โห หลอกเจ็ดสิบสอง ได้เฉยวะทุกคน เอาไงเพื่อนฉีกเลยเล่นเดอะคาต้องฉีกเดี๋ยวทุกคน ยัดไม้เปล่าเอาไปก่อนหนึ่งทีแล้วโดนไฟฉายเอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย นี่ไงไฟฉายบอดนาน ไฟฉายบอดนานแล้วผมเนียนเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไปสเต็ปลักไก่นะ นะเห็นเห็นหน้าต่างปะสเต็ปลักไก่ทุกคนไม่ได้จุกนาน นี่ไง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> อะไรของเขาวะน่ะ โอเคเราฉีกครับผมไปเล่นจู๊เด็กดีกว่ามาบอกบอกเลยว่าด่านนี้จู๊เด็กดีมากนะ เอาผมต่อปะ โอ้โหมันจะไม่เอาทุกคน ถ้าเอาผมนี่ผมจู๊เด็กยับยับเลยแล้ว <laughs> ชี้หน้าก่อน ชี้หน้าก่อน <laughs> ชี้หน้าชี้หน้า เออ ขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อน โอ้โห ยังเอาผมอยู่เปล่า เหมือนจะไม่เอาอ่ะ เสียงหัวใจหายเลยทุกคน โอเค เหมือนจะเขาจะแบบ ถอดใจละ เขา <laughs> ไม่ไหวกับอ่า ที่ผมจะเล่นจุกเด็กนะ โอเคเขาเอาใคร งั้นผมก็ปั่นกลางแมปเลยแล้วกัน เหมือนเขาจะไปเอาเพื่อน อ้าว โอ้โห เราเปลี่ยนเป้าหมายอย่างรวดเร็วทันใจ โอ้ตรงนี้เครื่องติดกัน จะคุมเหรอ จะคุมโซนเหรอเพื่อน เหมือนเขาจะอยู่ข้างนอกนะ โอเคเขาแบบ ห่วงเครื่องจัด เขาห่วงเครื่องเครื่องจัด อืม เหมือนเขาจะไล่ใครอะ อ๋อโอเคไล่เลนโต้นะครับผม ใช่ปะจำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ผมไปรอส่องได้ปะผมอยากส่องมากเลยตอนนี้ผมเอาไฟฉายมานะขอแบบเปรี้ยงปร้างสักหนึ่งทีก่อนมา โอ้โหเพื่อน เดี๋ยวผมจะรอคนนั้นครบเต็มนะทุกคน เขาไม่กล้าอุ้มหรอก โอ้โห คนอยู่เต็มขนาดนี้ดูดิ อยู่ตั้งสามคนนะดูดิคอเด็ด โดนปะน่ะ เฮ้ยผมว่าล้มแล้วน่ะ โอ้โห เอ้า ถ้าเดินยัดน่าจะจบอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโดนไม่โดนเฉย ก็ล้มอยู่ดีทุกคน ผมรอนะ ผมรอ คนนี้เก้าเก้าแล้วทุกคนดึงเลยอุ้ยโอ้โหแล้วหันกลับมา ซี เจ หรือเปล่า มา <laughs> ซี เจ หรือเปล่า มาดีมา เมาเขาให้ อุ้ยโอ้โห ไม่ได้ว่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมโดดไป อุ้ย เอาไหมเอาไหม สามสองหนึ่ง ซี เจ เอ้า เอาสวยดิ แบบนี้ สอง เอ้าทำไม ไฟฉายผมมันทำไมมันดีเลยวะทุกคน ผมกดไปแล้วนะ โอ้โห จบเลยกะจะได้ไฮไลท์ลง TikTok ซะหน่อย บอดไปก่อน บอดนานนะเพื่อน บอดไปอีกทีนึง บอดนาน ดึงเลยเพื่อน เฮ้ย โอเค สวย เขาน่าจะเพิ่งหายบอดนะทุกคน บอดนานจัด โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เพื่อนวางบอม โอ้โหค้างเลย วางบอมทีค้างเลย เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองอะไรกันครับเนี่ย ไฟฉายผมจะหมดแล้วทุกคน ข้อเสียของการใช้หลอดแดงก็คือมันมันหมดเร็วมากนะทุกคน ไฟฉายเรามันหมดเร็วอะ เฮ้ยผมต้องบล็อกให้ปะเนี่ย บล็อกให้ก็ได้เพื่อน ยอมเจ็บให้ทีนึง โอเค ถ้าปล่อยให้ล้มไปเยอะกว่านี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ เขาจะอุ้มหรือเปล่า ไฟฉายผมจะส่องได้ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราหลอดแดงมันบอดบอดเร็วอยู่นะ มันรวดเร็วทันใจ อ้าว ได้หรือเปล่าเนี่ย ไฟฉาย เปรี้ยงเรียบร้อยหมดพอดี ถ้าไฟฉายเหลืองนี่อาจจะไม่หลุดแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> ดีที่เป็นไฟฉายม่วงไง ถือว่าคุ้มแล้วตอนเนี้ย เราได้ใช้ไฟฉายแบบคุ้มค่าละ โอ้แล้วโหล้มแล้วผมไม่มีไฟฉายละ เรียบร้อย ตรงนี้มีไม้นะ ผมต้องหากล่องวะ หรือไม่ก็หาไฟฉายเพิ่มอะทุกคนตอนเนี้ย ต้องหากล่องอะ ดึงเลยแล้วกัน ผมเทรด เทรดเลย แล้วผมเทรดเลยเรียเขาให้ โอ้โห เขาตีไม่โดนผมนะ ถ้าตีโดนผมนี่เรียบร้อยนะอุ้ย โอ้โห วิ่ง โอ้โห ผมวิ่งเลยไม้ ว่าจะสเต็ปไม้ดูซะหน่อย อ้าว เรียบร้อยนะแบบเนี้ย เรียบร้อยนะ เอ้า อะไรของเพื่อนวะน่ะ โอ้โห จบเลย โอ้โห สวยกลับมา เดี๋ยวผมบล็อกให้ บล็อกอย่างสุดกำลังเพื่อนวิ่งเข้าไม้ที ไม้ข้างหน้า โอ้โห โอ้โหเกม เกมอะไรจะขนาดนั้นวะน้า โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องตอนนี้เหลือแค่เครื่องเดียวนะผมยังไม่ปั่นไฟเลยนะ <laughs> มัวแต่วิ่งรอส่องไฟ โอ้โหล้มแล้วคนนึง ผมว่าผมต้องดึงว่ะ รีบดึงเลยน่าจะทันอยู่นะ เขาเอาคนนั้นไปแขวนเสาเดิมที่ผมโดนแขวน โอเคเสาเดิมน่าจะทันอยู่ แต่ไอ้แทงหลังผมก็จะหายแล้วเอาทำไมผมฮิวไม่ได้วะโอเคฮิวได้ละโอ้เมื่อกี้ฮิวไม่ได้เฉยเลยเอาให้เสร็จเลยครับทุกคนรีบไม่รีบ แล้วเขาแบบอุ้มผมว่าผมต้องปล่อยให้เพื่อนไปดึงว่ะ ผมต้องปั่นไฟนะโอเคให้เพื่อนไปดึงน่าจะดีที่สุดนะ คือถ้าถ้าถ้าฮิวสองคนนี่อาจจะช้าไปนิดนึงเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย เครื่องอยู่ฝั่งไหนกันหมด ไปช่วยได้ปะเดี๋ยวผมหาเครื่องก่อนเครื่องอยู่แถวไหนเนี่ย ยกไม้ก่อนลืมว่ามี perk ยกไม้ทุกคน เขาไม่พังไม้แบบนี้คือหวานเจี๊ยบเลยนะบอกเลย ไม้ infinity โอเคฮิวก่อนเพื่อน รีบฮิวแบบชิวๆไปก่อน เฮ้ยฮิวนานจัด โอเคเสร็จไปก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ฮิวเพื่อนนะผมขอ ไปรอ save ก่อน คนนั้นจะตายแล้วต้องไปบล็อกทันไหมหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหไม่ทันเสียสองคนแบบนี้ ได้หรือเปล่า โอ้โหอุ้มเรียบร้อยลาก่อน <laughs> ลาก่อน เออ เหมือนเขาจะห่วงจัดห่วงทำไมวะเนี่ยเฟสท้ายแล้วล่ะ จะรอดไงวะเนี่ยตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องทุกคนเอาแล้วเอาผมเลยเหรอ มาถึงเวลาที่เราต้องจุกมาผมจะสอนจุกเด็กทุกคน <laughs> บ้านสองหลังนี้สามารถจุกเด็กได้นะ อ่ะแล้วโยนดักไม่เป็นไรเรามีอีกหน้าต่างหนึ่งทุกคน โดดไปเลย โดดไปเนี่ยครับผมเราสามารถ combo กับบ้านหลังนี้ได้ปะ มันจะเป็นหน้าต่างคล้ายๆกันนะแต่ว่าหลังนี้อาจจะดีกว่านิดนึง โดดมา รวดเร็วแบบทันใจเฮ้ยมีกั้นหน้าต่างปะเนี่ยก้าวข้ามทุกทุกบานเลยนะทุกคน กั้นหน้าต่างหรือเปล่า ขอดูหน่อย โอ้โหโดนก่อนหนึ่งที เอ้ยตีไม่โดน <laughs> เสร็จอุ้ยมันเตียวตัวว้าวขนาดนั้นอุ้ยน่าจะเป็นกั้นหน้าต่างเหลืองแล้วเนี่ย ใช่ปะน่าจะเป็นขั้นสีเหลืองนะทุกคน เพราะว่ามันกั้นแป๊บเดียวเองอะถ้าเป็นสีม่วงน่าจะกั้นนานกว่านี้นะ โอเคเราเนี่ยเราสามารถ combo ได้นะ combo ยาวๆ เราต้องรอให้เขาเข้าบ้านก่อนนะเราค่อยกระโดดไม่งั้นเขาจะดักเราได้นะ โอเคแล้วก็กลับไปที่เดิมเป็นไง step เมื่อเพื่อนไม่เอ่อเพื่อนเล่นไม้หมด map ก็ step นี้ได้ทุกคน โอ้โหแล้วเดินเร็วจัด <laughs> เดินเร็วจัดเดินไปก่อน กระต่างมาโอเคเล่นมาตัวนี้ครับผม เขาน่าจะบัลลัด อ่าเยอะละ ใช่ปะเดินเร็วจัดเราไปเล่นไม้ที่เรายกไว้ดีกว่าโอเค อ่าฆาตกรงงเลยไม้นี้โอ้โหมันพับไปแล้วไม่ใช่หรอ พับเลยนี่ไงอย่าไปโกรธเอาไงเพื่อนเพื่อนเปิดประตูนะผมคิดว่าน่าจะเปิดหลังบ้านใหญ่อะ เขาปั่นฝั่งนี้นะ ทันหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยโอ้โหอะไรอะโนวันเหรอโทษไฟ แย่แล้วเขาจะเดินเร็วนะผมโนวันอะ ต้องไปไหนอะเขาหายเฉย ไปไหนวะเนี่ย ออกไปเจอเพื่อนโอเค เก้าเก้าหรือยังวะน่ะเอ้ยเราเจ็ดสิบสองเพื่อนเจ็ดสิบสองสวยจัดเจ็ดสิบสองอีกทีนึง เปิดเลย เรียบร้อยโอ้โห โนวัน แต่ผมช่วยไม่ได้ทุกคน <laughs> ผมเจ็บอยู่อ่ะโอ้น่าจะเสานี้แน่เลยวะ ใช่ปะ เสาก็อยู่ใกล้โอ้โหผมว่าต้องออกคนเดียวว่ะรอดหนึ่งคือชนะหมดนะ <laughs> โอเค จี จี ครับผมออกเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โหรอดคนเดียวเฉยแต่ว่าไฟฉายเราได้ใช้คุ้มเอาเรื่องอยู่นะ แล้วเขาลากมาหาผม แล้วเขาเป็นอะไรกับด่านนี้วะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ผมเจอด่านนี้มาสามสี่เกมแล้วทุกคน โยนเปล่า นี่ยกขวานช้าไปนิดนึงนะเราอะ มาฝั่งนี้ โอ้โหผมว่ามุมนี้มีเสียงแล้วเนี่ยใจเย็น โอเค <laughs> ใจเย็นนะ กระต่ายยังพอพอไหวอยู่ มันจะเก็บขวานวะอ๋อหลงหลงหลง นี่ผมรอให้เขาเข้าบ้านมาก่อนนะค่อยกระโดด โอเคกระโดดได้ ฉีกเนี่ยคอมโบจุกเด็ก <laughs> ชอบด่านนี้เพราะตรงนี้มันมีจุกเด็กนี่แหละ คือมันเป็นการจุกที่ไม่ไม่ต้องเสียไม้เลยทุกคน <laughs> ถ้าใช้เป็นเนี่ยผมบอกเลยว่าตรงนี้ก๊อตมาก เราก้าวข้ามมาตรงนั้นผมก็ ฉีกเลย ไม่มีกระต่างด้วยไปไหนวะล่ะ เฮ้ยโอเคอยู่หลังบ้าน พังเครื่องว่ะชี้หน้าไปก่อนหนึ่งที อ้าวเราคอเด็ดทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน ถ้าไม่มีหน้าต่างตรงนั้นนะบอกเลยถ้าไม่มีแบบบานประตูตรงนั้นคือเรียบร้อยแล้วผมเนี่ย โอเคเขาเหมือนจะไม่เอาผมนะผมต้องไปปั่นไฟหลังบ้านก่อน เครื่องที่ผมพยายามจะปั่นต้นเกมแต่ว่าเพื่อนก็ลากมานะ โอเคเครื่องนี้เลย ไฟฉายยังไม่ได้ใช้เลยนะ เสร็จไปก่อนอีกหนึ่งเครื่อง มับเข้าให้โอเค ถือว่าเกมตอนนี้เราถือว่าได้เปรียบนิดนึงนะ เพราะเราเครื่องเราปั่นได้เร็วกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คเครื่องก่อน เครื่องมีกลางแมปอันนึงตรงนี้แต่ว่าเหมือนเหมือนเพื่อนจะเล่นอยู่แถวนี้ปะ ใช่ปะขอไปดูกัน โอเคจริงด้วยเราส่องไฟได้ปะขอส่องหน่อยเพื่อน เหมือนจะมาหาผมแล้วเนี่ย ใช่ปะเฮ้ยห่อมาจริงตรงนี้ไม่มีไม้โหแย่ละแต่ว่าไม่เป็นไรเราน่าจะฉีกได้อยู่ต้องสเต็ปเอลพิวๆหน่อย อันนี้ดักโอเคสเต็ปเอลพิวทุกคนพยายามมองหลังด้วยนะหลบถ้าเจอกระต่ายมองหลังบ่อยๆนะ ใช้ต้นไม้บังโอเคได้อยู่ ยกแน่เลยโอเคยกหลบใจเย็นเพื่อนโหมุมนี้ ได้หรือเปล่าวะเนี่ย ยก หลบโอเคได้อยู่เอ้ยโหติดต้นไม้ เจ็ดสิบสอง ใจเย็นเพื่อน อีกรอบไหม อีกรอบไหม เอ้าเฮ้ยมือหลุดโอ้ ไม่ได้เล่นนานโอ้โหมือหลุดเลย เรียบร้อยตีเลยหมับ เอาผมต่อเปล่าเอ้ยเหมือนจะเอาเพื่อนวะโอเคโอ้เมื่อกี้เขินเลยวะทุกคน <laughs> มือหลุดนะเป็นเพราะแบบผมไม่ค่อยผมไม่ได้เล่นมาวันสองวันแล้วไง คือตำแหน่งปุ่มอาจจะไม่ค่อยชินละ <laughs> ด้วยที่ด้วยที่ผมเล่นปุ่มเล็กด้วยไงมันก็เลยแบบหลุดง่ายไปนิดนึงนะทุกคน ยกไม้ก่อน เพื่อนที่แบบเปรไม้ซ้ายขวา ตรงนั้นผมอาจจะยกได้นะไม้ไม้เทพนะตรงนั้นอ่ะบอกเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ โหได้ปะเนี่ยส่องไฟได้ปะ โอ้โหหันหน้าไปอีกฝั่งนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา น่าจะแขวนตรงนั้น ยังยกไม้ไม่ได้นะตอนนี้ฆาตกรอยู่ใกล้เกินไป เอาเขาไปเก็บขวานแน่เลย ดึงเลยจังหวะนี้แหละ ดึงเลย ไปเพื่อนตัวใครตัวมัน เฮ้ยเอาผมมาเนี่ย โอเคหลอก ยกอะไรของเขาน่ะโอ้โหแย่ละ แย่ละสเต็ปเอลพิว โยกอุ้ยโอ้โหโยนดักด้วยเอาเรื่องเกิน โยนดักแบบตึงๆเจอสเต็ปลักไก่หน่อยไหม รอนิดนึงครับผมโดดสเต็ปลักไก่ โอเคแล้วก็กลับไปเล่นไม้ที่เราเล่นได้เอ้ยตายยากไปก่อนหนึ่งที สวยเพื่อนติดเครื่องเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเล่นไม้ไม้ที่เรายกเอ้ยไม่ดีกว่าไป เอ่อจุกเด็กดีกว่าใจเย็นเพื่อน หลบไม่โดน ไม่โดนนะอุ้ยยกอุ้ยโอ้โหเกือบเมื่อกี้เกือบโยกกลับไปหาขวานนะจุกเด็กตึงๆเลยตรงเนี้ย โอเคพยายามดูดีๆครับทุกคนโอ้หน้าจอเริ่มมืดเหรอต้องแกะ มาทางไหน เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย หลังบ้านเหรอ อุ้ยโอ้โหจริงด้วย มากลับมาเล่นไม้ตรงนี้ ฆาตกรงง ไม้ ไม้ <laughs> มาได้ไง อุ้ยโอ้โหใจเย็น ยัดไม้สวย ถือว่าได้จูกอยู่นะเอ้ยโอ้โห ยัดไม้อุ้ย ใจเย็นเพื่อนเอาไงเอายืนทำอะไรยกขวานโอ้ยเอ้ยกระตุกโอ้โหจุกแบบไม่มองหลังอะจุกแบบไม่มองหลังอะตึงเกิน โอ้ยโอเคกลับมาจุกเด็ก <laughs> จุกเด็กจัดๆ <laughs> บอกเลย ไม่ใช้ไม้ทั้งวันยังได้อะเอ้ยดักเหรอโอ้โหแย่ละ หลบโอ้ยยังได้อยู่สวยเสพเอลพิว หลอก เอาโอ้โหเปิดตู้เฉยเสียหน้าเลยโอเคออกเลย ประตูน่าจะเสร็จแล้วนะประตูตรงเนี้ย ใช่ปะขอดูกัน ประตูเปิดยังวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะเปิดแล้วเหรอไม่เห็นไฟเลยโอเคเปิดแล้ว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  เปิดเลยอุ้ยโยกหลบไปนิดนึงโอเค โอเคผมจีจี ตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟฉายเลยวะแต่ว่า ได้จุกเอาเรื่องอยู่นะหลังจากที่กลับมา โอ้โหมันจัด โอเคครับผมจีจีขอดูเดี๋ยวว่าบวกหรือเปล่าเราไม่ได้แทบไม่ได้ปั่นไฟนะ
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้